รถที่เช่าซื้อหายไปแล้ว โดนผู้ให้เช่าซื้อหรือไฟแนนซ์มาตามทวงคืน ปรากฏไม่มีคืนทำยังไงดีแถมโดนบอกว่าจะไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีข้อหายักยอกอีก โอ้โห เป็นคำถามที่มีมาหาครูฉัตรเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้จะมาให้ความสบายใจ เพราะมีคนมาปรึกษาแล้วแบบทุกข์ใจ นอนไม่หลับกลัวติดคุก วันนี้จะมาให้ทางออกว่าจะเจรจายังไงได้บ้างค่ะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดแชร์เพราะรู้กฎหมายไม่มีทางโดนหลอกค่ะ คำถามแรกคือ ผิดฐานยักยอกอาญาไหมก็ต้องดูเจตนานะคะว่าตอนที่เอารถที่เช่าซื้อเนี่ยมาอยู่ในความครอบครองของคุณ ถ้าคุณเบียดบังเอาไปให้คนอื่น โดยมีเจตนาทุจริต คือไม่มีเจตนาจะคืนเจ้าของเดิมคือผู้ให้เช่าซื้อแล้ว อันนั้นอาจจะมีความผิดฐานยักยอกได้นะคะ แต่สบายใจได้ค่ะ เป็นเรื่องของหลักฐานการพิสูจน์ดำเนินคดี คนที่แจ้งความกับคุณเขาต้องมีหลักฐานนะคะ ถ้าหลักฐานแน่นจริง ๆ เป็นอารมณ์เช่น ค้างค่างวดเอารถมาแล้วเอารถไปจำนำเนอะปรากฏได้เงินจำนำมาแล้วแหละ แล้วก็มีเจตนาแบบไม่เอาเงินที่ได้จากการจำนำเนี่ยมาใช้คนให้เช่าซื้อแล้วไม่ผ่อนส่งจำนำคือกะให้แบบผู้รับจำนำเขายึดรถไปเลยอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นความผิดฐานยักยอกได้ แต่อย่าลืมนะคะว่านอกจากเป็นเรื่องการพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งเป็นหน้าที่ของโจทก์แล้ว ยังเป็นเรื่องความผิดที่ยอมความได้ คือหมายถึงอะไร เจรจากับ Finance ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเจรจาว่าค่าเสียหายจากการไม่มีรถคืนเนี่ย ตรงนี้จบที่เท่าไหร่ รวมถึงค่างวดที่ค้างอยู่เขาโอเคที่ค่าเสียหายที่เท่าไหร่ พอเจรจาเสร็จก็ควรจะเซ็นเอกสารกันนะคะ ให้ถอนฟ้อง ให้ยอมความ ให้ถอนคำร้องทุกข์ แล้วก็ไม่ดำเนินคดีอะไรใด ๆ อีกนะคะ อยู่ที่การเจรจาเลยค่ะ แต่ที่ส่วนใหญ่เนี่ยรีบมาปรึกษาครูฉัตรเนี่ย เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มต้นเจรจายังไงกับ Finance มีหลักในการเจรจาอยู่นะคะ ซึ่งคนที่ถามครูฉัตรมาตอนแรกมาแบบกลัวจะร้องไห้ดูกลัวติดคุก แต่พอได้หลักในการคุยเป็น step step ไปนี่ค่ะ ถึงกับขอบคุณเลยแล้วก็รู้วิธีการว่าควรจะเริ่มต้นคุยยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้ใครที่เจอปัญหาเหล่านี้อยู่นี่เลยค่ะครูฉัตรมีทางออกให้ในคอร์สนี้ค่ะ ถ้าใครชอบความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจ อย่าลืมกดช่องครูฉัตรนักกฎหมายใจดีไว้นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย